ขายถิ่มมาเลย
งัวขายที่หมดเลย
อะไร
ยังให้เขา ให้เขาชุดโลกมาติดเด่นให้เขาไปเบิ่ง แต่มาเลยเขาเลือกไปเบิ่งหัว
ไอ้วัวใส่โซลาร์เซลล์
อันนี้โบเมนโมกแล้วมันแตกเลย
อันนี้กำไร
เออกำไรได้นะฮะ ลูกทรพีเป็นกุ๊กบไหวเด้อ ป้าทุกคนลูกสาวหักพอจูดมาก่อนเนาะก็เลยแบบอ่ะรับหน้าให้อยู่ก่อน <laughs> ทำอินเออเออซื่อๆไม่อยากให้มา
เขาต้องอุตส่าห์ดีใจ
Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเมื่อนี้เฮากันมาอยู่ที่บ้าน ศูนย์บรรเทาทุกข์เนาะ ของแบบว่าจักหน่อยเฮาสิเข้าไปเบิ่งด้านในเอาไปไส เฮาสิเข้าไปเบิ่งด้านในว่ามีไผแหน่มาเนาะแต่ฮู้ว่ารถหลายแฮงบ้านนี่รวยแฮงทุกคนนี่ใส่เข้าไปเบิ่งด้านในเนาะทุกคนปะไปเบิ่งน้ำกันวันน้าเอาไปเลยบ่ จะได้พาเข้าไปเบิ่งด้านในนะทุกคนปะอ่าบ้านนี่เนาะทุกคน มีรถเก๋งห้าคันผมได้ทุกคนรวยแฮง เอาเบียร์ลงแล้วลงแล้ว ป้าขึ้นรวยแท้ครับสีบ้านนี่ รถหนึ่งสอง สามสี่ห้าป้ายรถหนึ่งเก้าเก้าแปดหกเก้าห้าห้าสามหกเก้าหก เจ็ดหกเจ็ดหก คำสีบาป้ายรถยังก็สามเก้าสามเก้านะทุกคนนี่ กำลังซุ่มแซวแมวโพง
บ่ได้ไก่เลยค่ะ ตามไก่ เหยียบไก่
บ่ อาหารทางมันจะ
ซุ่มแซวกันมีแต่คนดังๆเลยทุกคนเนาะ
เอาก่อนนะ
คนดังๆอันนี้เห็นยัง
ม่วง
ขนมม่วงอันนี้เจ๊ง่ายเจ้าของบ้านเจ้าของบริษัทบ่ผู้นี้แต่ว่าจังผู้เก็บเงินเจ้าของบริษัท ผู้นี้เห็นบ่อันนี้รองประธานผู้น่ะกำลังวุ่นอยู่รองประธาน <laughs> ผู้นี้เด้ คลิปใหม่คลิปใหม่
ใหม่ปะ
คลิปใหม่ต้องไว้ก็โม่เด้
นี่นะเห็ดจากสีนี่นี่นี่
ฮะเฮ็ดจังใด
อันนั้นเจ้าหัน
ว่า เออ
ทำไมฮะ
เลิศเนาะ
มันหลายมือเลย
อีหลีสบะเออน่ากินเนาะ
นะสุบริกิ
จังนะเขากินคำแสงสบายดี
สบายดี
อันนี้เจ๊ขาวไม้ตาอยู่เด้อนี่เด้อ
เอาโรตีตัวแรก
เอาตัวแรงเลยบ่โอ้ยว่าเป็นตาอยากเลยเด้
ปลาเมียเลยนะ
ปลาเมียมันเลยปลาเมียใจบ้าใจบ้าติ
ใช่แหละเจียเจียบ่ได้ยินดอก
เจียบ่ได้ยินดอกอันเจียเป็นเป็นกิ๊กเด้
เมียเราใจดีได้เมียเรา
เออเมียใจดี กำลังซุ่มแซวกันอยู่ทุกคนอันนั้นก็นั่งเห็นยังคอยังอันนะฮะ ขอเงินบ่ทำล่า ขอเงินสบะฮะนั่งคอยัง
ขออยู่เผื่อคนหนาให้มาอยู่นะ
อ๋อ อ๋อขอขออันวันหัวหน้าตกลงหลับก่อนนี่ฮะศูนย์บรรเทาทุกข์นี่
ต้องถามไอ้เจียก่อนว่าไอ้เจียเรามักบ่มักแต่งเลย
เออ อ่ะต้องถามเจียก่อนเจียเป็นเลขาบริษัทดิเลขาเจ้าอันน่ะ
ต้องให้เราก่อน
ต้องให้ก่อนบ่
ต้องผ่านไอ้เจียก่อนไอ้เจียว่าโอเคก็เอาเลยไอ้เจียว่า
เต็งหายเจียนะ
จะง่วงอีกนะสองตัว
กับครับผู้ใดสองโตครับผู้นี้หรือครับผู้นี้
เจ้าก็ให้สองตัว
อันนี้สี่โต
อันนี้ให้หมาสองตัว
<laughs>
น้ำทิพย์ก็น้ำหยาดเอาไปเลย
บ่น้ำทิพย์กับน้ำหยาด ตาย อุ้ยไผ่ในเสือดำคือหล่อแท้อุ้ยเจ้าเสื้ออากอยบ่ไอ้
ฮะ
เบอร์สาม
เจ้าเสื้ออากอยบ่เอามาสามบ่
เบอร์สาม
เอาบมุกเลยเนาะ
สบายดีคอยซื้อคำซีบันพี่เด้อ
เอาคำซีคือหล่อกว่าเก่าวะ
สรุปว่าคำซีนี่นะคือน้ำยาเห็นบ่
<laughs> บนในน้ำหยาดน่ะคือลิงลิงแถวดงลิงเด
ซีเจ๊ขาวด่ามึงสิ
มัน
ให้กูเก็บให้บ่ ให้กูเก็บบ่นี่
ฮะ โอ้ยเขาจะเก็บขอเขาบอกอาริต้าได้ เอาแต่ขอโทรเลยนี่
แซงเห็นแล้วแน่เจ๊บ่เห็นเลย
โอ้เอาไว้ดูดินก่อน
เอาไว้ดูลินเผื่อยังว่าเก็บแล้วนะ
โอ้ย รู้สึกอยาก
บ่หักนัดกันให้เสีย
โยน รู้สึกโยนไปพุ่นโยนไปพี่เนาะ
อ๋อสีดำเบิดบ่เนี่ย
ถามไอ้เจียก่อนคันไอ้เจียอนุญาต
อืม
หมอแซงก็ใส่สีดำกูว่ามึงจะใส่คือกูนะไป
จังสิทอด
อ่ะเป็นยัง
ถอดมาโลดสิทอดแต่เมื่อ
อ่าโปรไฟล์เนี่ย อ่ะอย่าโกรธนะนะ
ยกโป้แน่ไพ่ล่อสุดในสะสี่สี่นมล่อเนี่ย
เสียดำ
พี่แล้วเสือข้าวพี่แล้วหรอ
สนานกันแล้วเนาะ
กำลังมาไปส่งสการไก่
เออเนาะเสือขาวนี่นะ
เสือขาวหันอยู่ตรงกลางเสือขาวไปอยู่ตรงกลาง
เออ มันเป็นอันนี้
เสือขาวมันมาตะเคียนงัวมีใหม่งัวกับคล้ายทิมมาเลยสองโตของบักพริก
งัวคายที่หมดเลย
อะไร ยังให้เขา ให้เขาโทรมาติดเด่นให้เขาไปเบิ่ง ไปมาเลยเขาเลือกไปเบิ่งหัว
ไปงัวใส่โซลาร์เซลล์
บะ
แต่ว่า
งัวมันหาหกล้านหมดแล้ว
หามาผูกผูกดีแล้ววะ
ไปที่ตัวหนึ่งก็จะได้โซลาร์เซลล์
บอโตโทรหาภายนอกใจเขาแหละ
ฮะ
เขานัดกันเมื่อคืนนี่จังไดอัดคลิปอ๋อนึกว่านอกใจ
อัพคลิป
หานั่น
อ่าสิบสองโมงภาษาไทยกันไหม
ฮะสิบสองโมงเห็นยัง
สิบสองโมงตรงนี่ภาษาไทยกันไหม
แกหลุดอยู่ในแวนนะ
ภาษาไทยก็เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
เจ๊เท้าเยอะแต่คนมีเจ้าของเด้อจ้ะ
เมื่อได้ทางสิเถียงกัน
ห้าสิเที่ยงกันอุ้ยหมุกนี่แปลกว่าล่อง
เถียงกัน
ล่องเพิ่งเบิ่งเอาเพิ่งเอาเอาจักหมุกหนึ่งเลยว่าจังไดมา
หมกได้ หมก
เออ เอา
นี่
มาลืมไปเมื่อได้ทางสิเต็งกัน
เจดอนเอาออกมาในหมกอันนั้น
บ่มี
ซิลินหมกก็ได้ในแขน
โอ้ยบ่แม่นโมก
อันนี้โบเป็นหมุกแล้วมันแปลกเลย
อันนั้น
อันนี้กำไร
ยังไง
เออกำไรได้นะฮะ
ลินหมกเราแน่
เหมือนกำไรขาดทุน ข่อยบ่มีหมกมีแต่ฟังหมกเอาบ่
<laughs> แสดงว่าน้อยได้ทั้งหมกให้ง่ายดิ
บ่ข่อยอันนั้น
ฮะ
ตะกี้ฟังหมกเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาฟังหมักบุญแหละ
ทั้ง
ยากเลยเว้ยนี่
เฮ้ย มึงเอามึงดูให้ดู
<laughs>
ฟังบุญ
มีแต่หนุ่มๆเจ๊ขาวมานี่ก็ส้มก็ซวยเนาะ
แต่ละคนเขาฟังจนหมดตู้ฟังบูน
ตาไฟยังคิดหนักเลย
เขาต้องเขาต้องมาเกาะอันนั้นก่อนเนาะเพราะว่ามาบ้านนี่มีแต่ผู้หล่อๆ
ไม่ต้องเคยเล่นของปีตาไก่เลย
บอโต้กันนาเอาแขกๆเนาะ
ปีตาไก่คักอลีติบอกหน่อยหน่อยคักอลี
อื มอืม
มีแต่ขวดเลยค่ะ
เลยบอกสอบกันเอาบางทีมาทางหลังอีก
บ่าวจะได้ตัวมาสะกด บ่าวจะ
เออบาวสกลกับบไดมาเนาะ
เออ
ผู้บ่าวเก่าคอยผู้หนึ่งซื้อยังเกาะ
คันยิงแห้งดีแตกนะพระเจ้า คือนี่ก็บักนี่พี่
ผู้บ่าวเก่าซื้อยังเกาะผู้หนึ่งนะ
ต้องโหดหัวนะแม่น
โอ้อันนั้น
ว่าผู้บ่าวเก่าคอยเด้ผู้คอยมากนะไผ่
ดีใจเต็ม ใจเต็มนี่แรกไปสามสิบหน่วยไปได้
มีตามูเลย
ฮะ
บ่าวดีกว่า
บ่ว่า
สามใจนี่แม่นไอ้ขนาดนี้เลย
แต่ก่อนขอมากๆไป
ใจเต็มยิงใส่แตกปังแตก
มาได้บี้แน่เลยนี่ยังไงนั่นสเปรย์นี่แมวแมวบี้สเปรย์นะ
นะจะไปกับซุ่มแซมแม่พงเมามอยกันอยู่
พี่น้ำนุ่มกับ
อ้าวบิ๊กสั่งแล้ว
เฮ้ยถ้าไฟ
สั่งแล้วไหม
ถ้าไฟยิงบี้แตกนี่มันมอนะคักนะมอนี่โหดอะไรนะยังไงมาลินยิ่งยิ่งดีก็ไอ้
ประมาณนี้
เพราะว่าซีอยู่กันกันนั่นแหละเพราะว่าเมื่อนี้เนาะ
คันบักได้สองบี้แตกแล้วมันโหดนะ
คำสีสีไหลคำสีสีไหลสดตัวคำสี ว่าคำสีมื่อนี้ไหลตัว
น้ำมันไหล
เออ คิดว่าถ้าไปเบิ่งบนช่องคำสีนะว่าเขาสิจัดกิจกรรมอย่างเนาะ
มื่นกันมีไรอีกมื้อ
มื่นจะมีหลายช่องบิ๊กใหญ่
สองคนงามอันนี้วะ
เนี่ยมันคือแบบด่าง
ป้าคือดุเถอะเนาะ ป้าตัว
กูไปบ้านนั่นนะบ้านกล้องเธออยู่หน้าเลยนะ
มึงคือบ่ปรับให้สิ
มันหนักได้นะย่อบ่ได้แต่ต้องสองคนเลย
ไอเจียแล้วมาสิกู
มันใจ
เพิ่นบ่มาหมู่อ่ะ มันก็เลยหลาย
สามมือเลยได้เฮามื้อนะเฮาว่าสิส่วนไปเลยเฮาก็ย่อบ่ได้เฮาก็เลยปล่อย
กูใส่หนังเนี่ยใส่หนังเนี่ยมันหนังคือไกลด้วยนี่
นี่หนุ่มๆทำงานกันพูด เจ้าของฟาร์มงัวสี่พันโตได้เสือขาวนี่
งัวอะไรงัว
ฮอดละฮอดแปดพันบ่
อาจจะต้องซ้อมตัวมึงอ่ะ
บ่ ยืมสักคันได้บ่คือรวยแฮงแท้มีสี่ห้าคันแท้บ่
ฮะ
คือมีหลายคันแท้
หาค่ะ
อันนี้อันนี้ซื้อๆได้นี่ เศษเงินล้างตู้เย็นซื้อๆได้นี่เขาเอามาซื้อ้รถจอดไว้ดิน
โอ คันเอาเงิน
ไปท่องยื่นนกเพิ่งมาเลย
จะไปออกจากพวกกูได้
ถอกแก้วนะสิดินเขาใกล้ลาย
อันนี้เท่าไกลขนาด
คันเงินแท้นี่เอาน้ำไผ่เอาน้ำผู้นี่วะ
แมน
อืม
อันนี้เศษเงินล้างตู้เย็นก็เลยซื้อมาเลยนะให้ลูกวินด้วยนี่นะ
ป้าจดทุกคนให้ลูกลิ้นเนาะ
ดาด้า
รวมกันเนี่ยจะเบิ่ง
มาเอาขี่ในรถนะมา
ไม่ธรรมดา
ขี่ในมา
มันบนจอดมืดเลยคัน
บอลจอดเมิดคัน
บอมันบุคัก
สิซื้อมาอีกมันบ่
แมน
อืม
จอทั้งหนองไม่กระไรนี่ล่างบาน
บ่ที่ซื้อดินทางขางนี้ไว้โจ
ไว้จอดรถเนาะ
รถเจ้าขักกลัว
แล้วก็ได้ที่อยู่ที่เหยื่อดินทางขางไว้อยู่ที่เหยื่อนี่
เบิ้ง เป็นอะไรนี่
เพราะว่าใคร
อุ้ย
แต่ละเมื่อเนาะเป็นทางสองทาง
แมน
มีคนว่าทะเลาะกัน
เป็นอะไร
เงินคนเขาบุกนะ
ตอนนี้ทีมงานครับกำลังสกินข้าวเนาะบาวเจียบ่เป็นมืออันนี้แฟนได้ถามก่อนจะเป็นกุ๊กบ่หันมา จะเป็นกุ๊กบ่ โอ้เป็นกุ๊กเป็นยังคือสั่นขาเวลาถามฮะ โมเมนอายบ่
ร้อยสิบปลาย
อัน อืมเนาะนี่อาหารการกิน บ้านหน่อย
กินแบบบ้านๆน้ำต้มไก่
บ้านบ้านต้มไก่สบบ้านบ้าน
ต้มไก่บ้าน
เอามาจากใส่
รถเหยียบ
รถเหยียบ
รถเหยียบน้ำทางเนาะ
อ้าวก็เก่งแท้ไพ่ไพ่เหยียบ อากอยบ่
บาเกีย บาเกีย
อากอยบ่เหยียบไก่มาต้มนี่
บักบิ๊ก
เออนึกว่าอากอย
เดี๋ยวแรกนะเพิ่นนั่นนี่
แล้วแรงเลยเนาะ
บอกเขามาบุญคุณเพิ่น้
โอ
สีมึงมึงกด
เอาซะหน่อยขึ้นไปพุ่น
มึงกดอันนั้นบ่บ้านบ่
มาเลยไหม
แคบส่ง
อ๋ออิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ตัวอะไรวะ
คำแซงก็เฮ็ดหน้าสาวๆคิดถึงน้องหลัดก็
เชลซีเบนฟอร์ดคิดตันพาเล
กูกดเลย
ฮะ
มึงก็เอาคือกัน
คิดถึงน้องหลัดแห้งบ
เบนฟอร์ดคิด่ตันพาเล
ได้คอยครับไปส่ง ครับไปส่งไปได้ฮอดง่ายๆได้จอดกลางทางแว่ตลอดได้
สองสามบอล
สองสามบอนกันสิยากยังนี่ครับไปกลางทางนี่
มันบอกนะ
แล้วไปเรียกลำละครมากินข้าวกันนะทุกคน
เบนฟอร์ด
ปึ๊บ
คิดตันพาเล
ตอนนี้กำลังกินข้าวกันกับทีมงานเนาะ ไปเอิญคำลามากินข้าวก่อน น้องนายอิ่มแล้ว เออ สบายดีกินข้าวบ่ลูกสาวโอ้ยลูกสาวไลฟ์สดอยู่
ของอันนี้แน่กำลังใจให้หลานเอามาหัวมัน
บ่โอ้ยกินบ่เป็นไอ้ายกินเอิงอะไรนี่บันนอกบันนอกคนอะไรกินเอิง
อืม
เนาะ
กินมาเป็นเป็นป่ะ
วิเห็นบอกมีแต่คนยันย่านลิต้าย่านบ่กินอึ่งฮะ
อืม
เอา
ปกติ
ปกติ
แบบว่าถ้าจะ
มาเรียกเพิ่นมากินข้าวชุเพิ่นไลฟ์สดกันอยู่
คนกินอื่นมาเป็น
ตอนนี้คนเบิ่งสี่แสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยคนเนาะ
บ่ตอนตอนเฮาเห็นทำมันอยากแบบบ่มีบ่มีแบบใคร
อืม
ผมมีแบบใด
ถ้าเฮาปีแล้วมันก็พอก
บ่ บ่เจียถามหาว่า
บ่ถ้าตอน
สิฮะ
ตอนเฮาปีมันก็พอกมันก็มีไข่
แม่นซะบะ
น่ะเอามาหัวมัน
กินบ่เป็นคือกัน
กิน
เว้ยตายเลยของเหลือเอาให้แม่นะลูกทรพีเป็นกูก็บ่ไหวเด้อ ป้าทุกคนลูกสาวทรพี กินหัวกินไข่กินยังซี่มันเมื่อกินบ่หัวมันดีแล้วไม่บ่ถามว่ากินบ่กระดูกไปสิบ่ได้เด้อ
เขาเป็นเขาบอกผู้เฒ่านะกินหัวอึ่งอะไรนังมันมันเปิดนางมันมันหยาก้ระดูกมันก็มันหยาบเอาหัวมันไปแล้ว
โอ้ตายแล ว กูสิกูสิจูบลูกสาวกูทำบ่ให้โตกว่านี้แหละนี่ฮะ แม่สะใจเนาะ ไปใครจะไปกินเออไลฟ์สดอยู่หรือเอาไปไลฟ์พุ่นบ่ย่อไปแบบสิหรือว่าจังใด เออไป กันในกันเพิ่นกินข้าวเนาะ
ว่าแปดมื้อ
กับทีมงาน
พ่อกูไปขอห้องใช่ไหมกับโบเห็นมัน
นอนนี่เลย โอ้ แปดมื้ออยู่นี่นี่
กูข้างเผากับทำพี่
กู
ข้างเผาก็ใหญ่ ซื้อมาอยู่เขา
ขอบใจ ขอบใจ
กินไปเถียงกันไปเนาะ อุ้ยอุ้ยล่ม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 
เห่าเดี๋ยว
มึงนี่ไปใช้กับบ่ใต้เนาะ
บอกก้อยยังว่าห้ากามือเดียวมือ
กูหากันมาแล้วต้นมา
เออ
ก่อบ้านบิ๊กใหญ่เป็นตึงเลยนะ
เออเป็นยังคือมาคูเมอร์ครับสี เป็นยังคือมาบ้านบิ๊กใหญ่คูเมอร์
มันมากินนี่แหล้วพอได้อิ่มนี่เนี่ยมันนี่แหละ
ถ้าดีช่วงนี้กรอบแห้งซะบ่
ไอ้วิ
ฮะ
เขากระถึกด้ามองด้ามาเจ้าปัญญาเขาเขาเพื่อนเนาะ
ยังไง
ตามบ่มาเพื่อนมันจะไปทางไหนมันบ่มีบอลไปแล้ว
<laughs>
ก็มิดบอยเนาะ สาธุแล้วไอ้มาแล้วแล้ว
ขนาด
โอ้เนื้อโย่คนนี้สิ
ขนาดนี้ยังอยู่ผ่านปิ้งไก่ได้มามาอยู่นี่โดยเฉพาะ
นี่เฮานี่ ทั้งรถทัวร์ทั้งอันยังก็
เด้อเด้อมันเจ็บแขวนะ
อืม
หลายอย่างมาลงนี่นะแล้วยังให้เขาเพื่อนแล้วใจดีแห่งเรีย
มา โอ้ยแล้วก็บอกว่าโอ้สงสารเท่านั้นแล้วก็ไม่ยังให้เข้าดอก
เจ้าหลักมาไหวพวก
เนาะเขาโตเบ้ากันคือไม่อยากให้เข้าเนาะพักพ้นจูดมาก่อนเนาะก็เลยแบบอ่ะรับหน้าให้อยู่ก่อน
เดี๋ยวว่าลินไปเออเออไปซื่อๆนะ
<laughs> ถ้ามีเออเออซื่อๆไม่อยากให้มา
อ๋อเขาต้องอุตส่าห์ดีใจเมื่อนี่ไอดอลระดับประเทศลาวคนแรกแบบแม่โลดว่าซั่น
<laughs> เว่าหยอกซื่อๆว่าหยอกว่าหัวซื่อๆนะทุกคนเมื่อนี้กับทีมงานป้ายูทูบเบอร์คู่คนได้นี่
แต่เราสิปิดห่วงกับบ่ทันเลยพี่น้อง
คำแสงเบาโต เบาหน่อย อากอยคำสี
มึงอยากให้กูเมื่อแล้วบัก
แบกกือบิ๊กใหญ่สาวดอนสาวหน่อยนะป้าเจ้ามันนี่ หลายแหง
บาบิ๊กมันจันมีรถเมื่อไหร่ทีมงาน
เออ
เพื่อนหลังนี่รถลายที่สุดเลย
ตัวนี้
เพราะว่าเพิ่นมีรถเมื่อเลยว่าต้องมาส่งเพิ่นเพิ่นว่า
เจ้าของบ้านนี่รวยรวย
เนี่ยมันจันมีอะไรอยู่เนี่ยตัวเมื่อ
อืม มันก็ไม่ได้ไกลไปแป๊บเดียวหนึ่ง บ้านจะแป๊บเดียวบ้านจะแคมทางอีก
นี่เมื่อพ่อของเขา
แล้วขอผู้ที่งานคุณแล้ว
พันจะบย่านเขาบอกเวลาเขาเมื่อเขาข่มขืนจะได้
โอ้ยคอยคอยย่าไอ้น้อยบ่น้อยว่ะอย่าได้จับบ่
ฮะ
บอแล้วสิเมื่อนำเฮา
ข่มขืน
เสียความบริสุทธิ์ให้ข่อยเถอะได้
แล้วสิเมื่อนำเฮาแล้วบอกเมื่อนำเจ้า
เอาญาติแม่อีกแล้วหนึ่งญาติแม่อีกแล้วหนึ่งเนาะ
เพราะอะไร
กินแล้วก็อิ่มแล้วทุกคนนี่นะเข่าก็หมดแล้วต้มไก่ก็หมดต้มไก่ก็ไม่ได้ซื้อเพิ่นเหยียบมาเพิ่นว่า เนาะทีมงานก็หมดแล้วเหลือตีหลาคนเดียวกินนะตอนนี้
ทำไมครับ
ที่สองมาได้ที่สองอ่าไล่ไล่ไล่ ไปไปไป ไปไปไปลบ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  ป้าเมื่อกี้นี่ถือ ป้าที่หนึ่งที่หนึ่งไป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  นะ แซ่บละ นะ แซ่บ
ดีกว่ากินอยู่ผู้เดียว
นะทุกคนนะติดตามคลิปต่อไปนะว่าเฮาเสร็จหยังทำหยังนะทุกคนนะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อกด ซับสไครบ์ หน่อยนะ
พักคนจึงไกลเป็น
มื้อนี้ก็อาศัยเพิ่นประมาณ มื้อนี้เป็นคืนที่สี่หรือที่ห้ามื้อนี้สี่หรือห้า
ฮะ
มื้อนี้วันที่คืนที่สี่หรือคืนที่ห้าที่ห้า
จะมาอยู่เนี่ยบ่
เออ มื้อได้สิไหลเมื่อ
เอออยู่เรื่อยๆก็ได้ ตำตาห่านปิ้งไก่หนู
เนี่ย โอ้ บ๊ายบายทุกคน บาย